บริหาร ท่านกรรมการบริษัท ท่านผู้บริหารเคนและชอน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะฮะที่เราได้มีโอกาสได้นำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆคำว่านวัตกรรมของบริษัท ที วี ไดเร็ค เนี่ย เราจะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นอกจากสินค้าซ้ำนอกจากสินค้าที่เป็นนวัตกรรมแล้วเนี่ยยังจะมีวิธีนำเสนอที่เป็นนวัตกรรม สิ่งวันนี้ที่เรานำเสนอเข้ามาในตลาดประเทศไทยก็คือนวัตกรรมของเทคนิคการขาย เรามีช่องทาง multi channel เยอะแยะมากมาย อย่างที่ท่านได้เห็นแล้วนะครับ แต่การขายแบบ screen to screen นะฮะจอจากจอสู่จอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะที่เราไม่มีนะและเป็นการเติมเต็มกันระหว่างสองบริษัทได้อย่างลงตัวที่สุดเลยครับ ถ้าท่านได้เห็นวิดีโอ presentation ของทั้งสองบริษัท ท่านจะเห็นว่าของเขาเนี่ยจะจับกลุ่ม household เป็นหลักนะสินค้าราคาไม่สูง เน้นในการขายค้าปลีก ซื้อโฆษณา ในขณะที่ของเราเนี่ยขายสินค้าราคา high ticket หน่อยนะฮะสองสามพันบาทนะเราเลยต้องใช้สื่อโฆษณาในลักษณะของการขายแบบ direct response ที่สำคัญคือถึงแม้เราจะมี formation ของค้าปลีก แต่ค้าปลีกที่เราทำก็จะแตกต่างจากค้าปลีกที่เขาทำท่านเดินเข้ามาท่านเห็นจอของเขาไหมครับ ที่มีจออยู่และข้างล่างก็จะเป็นสินค้าเขา ท่านเชื่อไหมครับว่ามันมีมันมีเทคนิคโน้ตฮาวอยู่ในนั้นเนี่ยยี่สิบอย่างด้วยกัน ที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ ผมไม่เคยคิดว่าผมขายของแบบนี้ ผมต้องมานั่งคำนวณพาราโบลาคว่ำหงาย ยังจำได้ไหมครับพาราโบลาคว่ำหงาย ค่า max mean mode ยังจำได้อยู่ไหมครับนะฮะไปจนถึงค่า coefficiency นะฮะแล้ว correlation ระหว่างโปรโมชั่นสินค้าที่วางกับ retail ที่เกิดขึ้น เพื่อมาหาค่าสัมประสิทธิ์ให้เจอว่าสินค้าตัวนี้เหมาะกับค้าปลีกแบบนี้ ต้องขอบคุณ เจ เอ็ม แอล ครับที่ทำให้ผมได้ระลึกถึงครูสอนคณิตศาสตร์นะเอากลับมาหมดเลยครับทั้งสตงสตัดนะนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะทำให้ท่านได้เห็นว่า เจ เอ็ม แอล เนี่ยมีความสำคัญยังไง แล้วมาเติมเต็มกับ T-Rex ได้อย่างไร เราขายสินค้าแบบนี้เขามาอยู่เราขายสินค้าระดับบนเขามาอยู่ในระดับข้างล่าง ในขณะที่เทคนิคการขายเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของค้าปลีกเป็นหลักทำให้กระบวนการในการซื้อสื่อของเราสมบูรณ์มากขึ้น สื่อที่เราซื้อส่วนใหญ่ผมไม่ได้ซื้อ prime time นะฮะแต่ขณะที่ เจ เอ็ม แอล เนี่ยจะเป็นโมเดลในการที่จะซื้อสื่อ prime time พอซื้อสื่อ prime time เข้ามาตรงนี้ด้วยเนี่ยมันเลยทำให้กระบวนการในการซื้อของเราเนี่ยจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นมันการทำ spending กับเรากับลูกค้า หรือว่าเจ้าของสื่อต่างๆ ก็จะมีนัยสำคัญมากขึ้นเช่นกัน เรามั่นใจ